สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook YouTube TikTok โหนกระแสนะครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวไกรบุตรด้วยนะครับคุณผู้ชมดินพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาล ซี จี เอช สายไหมนะครับ มาติดตาม เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่โรงพยาบาลที่คุณเมฆวินัยไกรบุตรได้มารักษาตัวนะครับ โดยวันนี้นะครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคุณเอ๋อรชัญญานะครับ ภรรยาของคุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยก็จะมารับร่างของคุณเมฆเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับคุณผู้ชม โดยหลังจากเคลื่อนร่างไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะไป ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรซอยวัชรพลเขตบางเขนนะครับจะมีพิธีรดน้ำศพแล้วก็พิธีสวดอภิธรรมในวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมในช่วงเย็นของวันนี้นะ โดยกำหนดการสวดอภิธรรมและพิธีฌาปนกิจนะครับคุณผู้ชมของคุณเมฆวินัยไกรบุตร หรือว่าชื่อใหม่ก็คือหัสนัยไกรบุตรนะครับคุณผู้ชมก็จะมีกำหนดอยู่ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรนะครับในช่วงเย็นวันนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการ เตรียมนะครับที่จะเคลื่อนร่างของคุณ เมฆวินัยนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับสื่อมวลชนนะครับทุกสำนักก็ได้มาเกาะติดนะครับ บรรยากาศที่โรงพยาบาล ซี จี เอช นะครับคุณผู้ชมได้รับการอนุญาตจากคุณเออรชัญญาแล้วนะครับที่อนุญาตให้สื่อมวลชนนะครับได้บันทึกภาพถ่ายทำในส่วนนี้ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการให้สัมภาษณ์นะครับกับทางสื่อมวลชนเนี่ยที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรในช่วงเย็นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามนะ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นข่าวเศร้าจริงๆนะครับที่หลายคนนะครับก็มา ร่วมแสดงความเสียใจไว้อาลัยนะครับต่อการจากไปของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับคุณเออรชัญญาได้ออกมาแจ้งข่าวนะครับมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับบอกว่า คุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยได้เสียชีวิตแล้วนะครับ คุณเอ๋เนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าหลับให้สบายนะคะแล้วก็ลิฟต์นะครับแล้วก็แท็กไปที่ Facebook ของคุณเมฆวินัยนะครับคุณผู้ชม โดยคุณเมฆวินัยเนี่ยก็สิ้นลมอย่างสงบนะครับในวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีขณะรักษาตัวที่โรงพยาบาล ซี จี เอช สายไหมนะครับจากภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือดกระทั่งหัวใจหยุดเต้นนะครับคุณผู้ชมหลายคนก็เข้ามา แสดงความเสียใจนะครับ ไว้อาลัยให้กับคุณเมฆวินัยหลังจากที่ต่อสู้กับอาการป่วยเรื้อรังจากโรคตุ่มน้ำพองมานานถึงห้าปีนะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงจากทุกแขนงเลยนะไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักแสดงนักร้องนะครับกว่าสามสิบคนเขาเตรียมที่จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่นะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เพื่อนำรายได้ให้กับคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับ แต่ว่าคุณเมฆก็ได้มาจากไปซะก่อนเดี๋ยวดินจะตรวจสอบนะครับว่างานนี้จะยังคงจัดอยู่หรือไม่นะครับ วันนี้ถือว่ามีการจัดระเบียบเป็นอย่างดีนะครับกับ สื่อมวลชนทุกแขนงที่มาเกาะติดกันทุกสำนักเยอะมากนะครับ ทางโรงพยาบาลนะครับ C ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการจัดพื้นที่นะครับแต่ว่าก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมว่ามีการประสานขออนุญาตและทางคุณคุณเอ๋อรชัญญานะครับภรรยาของคุณเมฆวินัยเนี่ยก็ได้อนุญาตให้สามารถถ่ายได้แต่ว่าก็มีการจำกัดพื้นที่นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เป็นสิทธิ์ของทางผู้ป่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่มีการเคลื่อนร่างคุณเมฆวินัยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะ นำร่างของคุณเมฆเนี่ยไปที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรซอยวัชรพลนะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นกำหนดการสวดอภิธรรมแล้วก็พิธีฌาปนกิจนะครับคุณผู้ชม ที่ขึ้นให้นี่นะครับก็เป็นกำหนดการล่าสุดนะครับที่เปิดเผยออกมาจากทางครอบครัวนะครับคุณผู้ชมคุณเออรชัญญาก็เปิดเผยออกมานะ โดยจะมีการรดน้ำศพในช่วงเย็นวันนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วก็จะมีพิธีสวดอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาเลยนะครับ จากนั้นในคืนวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็สวดอีกสามวันรวมแล้วก็สวดอภิธรรมสี่วันนะครับและในวันจันทร์ที่ยี่สิบห้ามีนาคมก็จะมีพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะไปเดินทางไปแสดงความไว้อาลัยไปร่วมงานได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่โรงพยาบาล ซี จี เอส สายไหมนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับญาติญาติของคุณเมฆวินัยนะครับก็ได้เดินทางขึ้นมาแล้วนะครับมีพระสงฆ์ท่านหนึ่งก็เดินทางมาเป็นบรรยากาศการนำร่างของคุณเมฆวินัยนะครับเคลื่อนไปที่โรงพยาบาลอ่าขออภัยครับเคลื่อนไปที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้มีการอนุญาตจากทางคุณเอ๋อรชัญญาแล้วนะครับให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพนะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีการจัดไว้ให้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เราติดตามรายงานให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับเพราะว่า แฟนๆแฟนละคร แฟนภาพยนตร์นะครับหรือว่าผลงานของคุณเมฆวินัยเองนะครับหลายคนก็ทุกคนแหละครับที่โศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของคุณเมฆวินัยนะครับก็อยากจะติดตามนะครับความคืบหน้าล่าสุด ที่เรา เราก็เลยมาเกาะติดนะครับรายงานคุณผู้ชมได้ติดตามแต่ก็มีการขออนุญาตจากทางภรรยาแล้วนะครับ คุณเออรชัญญานะครับ ก็บอกว่า จะยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่นี่นะครับเดี๋ยวไปให้สัมภาษณ์ทีเดียวนะครับที่ วัดนะครับ ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรนะครับก็ขอ ทำ พิธีให้เรียบร้อยก่อนนะครับอย่างที่บอกครับในช่วงเย็นวันนี้ สิบหกนาฬิกาก็จะมีพิธีรดน้ำศพและ สิบแปดนาฬิกาก็จะเป็นพิธีสวดอภิธรรมคุณผู้ชมสามารถที่จะ ไปร่วมงานได้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศกันตอนนี้ อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาด้านหลังกันสักนิดหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันต่อนะครับวันนี้ถ้าดูจากภาพอ่ะขอขอให้ดูภาพล่าสุดนิดหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามีการจัดระเบียบ ดีมากๆเลยนะครับจากที่ดินติดตามทำข่าวมาหลายปีอ่ะคือไม่มีการเข้าไป รุมถ่ายวันนี้คือยืนกันเป็นระเบียบจากพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่มีการจัดให้แล้วก็เป็นไปตามที่คุณเออรชัญญาภรรยาของคุณเมฆวินัยนะครับได้ขอเอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นไปเป็นเป็นไปอย่างเรียบร้อยตอนนี้ร่างของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับก็จะถูกนำไปที่ วัดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อที่วัดด้วยนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูกำหนดการกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับขึ้นภาพมาให้ดูเต็มๆนะเดี๋ยวนินไปไป สรุปให้นิดนึงนะครับ ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรนะครับคุณผู้ชมซอยวัชรพลเขตบางเขนนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการเคลื่อนร่างของคุณเมฆวินัยไปที่นั่นนะครับอีกสักพักหนึ่งน่าจะไปถึงแต่ว่าทางญาติเนี่ยก็ขอ ทำพิธีให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่ในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ สี่โมงเย็นจะมีพิธีรดน้ำศพ แล้วก็ สิบแปดนาฬิกา หกโมงเย็นนะครับพิธีสวดอภิธรรมและในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง วันเสาร์ ยี่สิบสาม วันอาทิตย์ ยี่สิบสี่ นะครับก็จะมีการจะมีพิธีสวดอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาเหมือนกันทุกวันนะครับรวมแล้วก็สวดสี่วันแล้วก็ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจะมีพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคุณผู้ชมนี่เป็นกำหนดการสวดอภิธรรมและพิธีฌาปนกิจนะครับของคุณเมฆวินัยไกรบุตรแต่ว่าคุณผู้ชมจะเห็นชื่อนะครับว่านายหัสนัยนะครับนั่นก็เป็นชื่อใหม่เป็นชื่อใหม่ที่มีการเปลี่ยนมานะครับคุณผู้ชม โดยเมื่อคืนนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเราได้ติดตามที่ Facebook ของคุณเออรชัญญานะก็จะมีการโพสต์ภาพขึ้นมานะครับเป็นภาพที่แจ้งข่าวให้ทุกคนนะครับได้ทราบว่าคุณเมฆวินัยเนี่ยได้ เสียชีวิตแล้วนะครับก็มีการระบุข้อความบอกว่า หลับให้สบายนะคะแล้วก็เขียนว่าลิฟต์นะครับเป็นข้อความที่ทาง ภรรยาคุณเมฆนะครับได้โพสต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการแท็กเนี่ยนะครับภาพนี้นะมีการแท็กไปที่ Facebook ของคุณเมฆวินัยด้วยนะครับ คุณเออรชัญญาเนี่ยสู้เคียงข้างกับคุณเมฆวินัยมา ทุกวินาทีจริงๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จริงๆแล้ว แฟนๆที่ติดตามผลงานคุณเมฆเนี่ยก็ร่วมให้กำลังใจมาตลอดนะครับ หลังจากที่คุณเมฆวินัยเนี่ยต้องต่อสู้กับอาการป่วยเรื้อรังจากโรคตุ่มน้ำพองนะและจริงๆเชื่อว่าทุกคนติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับเราจะเห็นว่า มีความพยายามในการรักษานะครับคุณเมฆเองก็สู้อย่างเต็มที่เลยรวมถึงการใช้วิธีทางความเชื่อต่างๆด้วยนะครับมีการขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งเจ็ด นะครับซึ่งเราก็ติดตามกันมาตลอดครับแต่วันนี้ก็ต้อง แสดงความเสียใจกับครอบครัวไกรบุตรจริงๆครับ มีภาพนะครับคุณผู้ชมเป็นภาพเป็นคลิป อ่า เดี๋ยวจะให้ดูภาพสักนิดหนึ่งนะเป็นเป็นเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่มีการโพสต์เอาไว้นะ ที่ลูกสาว ได้มีการนวดให้กับ คุณเมฆนะครับคุณผู้ชมมีการโพสต์เอาไว้ใน TikTok นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับนี่เป็นคลิปสุดท้ายจริงๆครับที่มีการโพสต์เอาไว้นะครับ คือในช่วงที่คุณเมฆป่วยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคุณเมฆเองก็ไม่ได้ขอรับบริจาคใดๆคือคุณเมฆสู้มากๆจริงๆแล้วก็ออกมาขายของกับลูกนะครับขายของเองด้วย คุณผู้ชมที่ติดตามผลงานของคุณเมฆวินัยนะครับ ชื่นชอบผลงานอะไรนะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงนะครับแสดงความไว้อาลัยคุณผู้ชมมาพิมพ์บอกกันสักหน่อยนะครับว่าชื่นชอบผลงานไหนของคุณเมฆ นะครับหลายคนก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวตอนนี้นะครับ แสดงความเสียใจมายังครอบครัวไกรบุตรด้วยคุณวินัยไปสบายแล้วไม่ต้องเจ็บปวดหรือทรมานใดๆแล้ว อันนี้คุณวาซาบิบอกมานะครับดินอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับคุณผู้ชมมาพิมพ์ได้นะ หลายคนก็แสดงความเสียใจนะครับวันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันไปที่วัดด้วยนะครับที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรที่เขตบางเขนนะครับจะมีการไปสวดอภิธรรมแล้วก็มีพิธีฌาปนกิจที่นั่นนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจะมีพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคุณผู้ชมคุณวิชัยขาวสะอาดนะครับบอกว่าชอบทุกเรื่องนะครับแต่ว่าส่วนตัวดินเนี่ยนะครับชื่นชอบ พี่คุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นเรื่องนางนาคนะเพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ยคุณเมฆเนี่ยโอ้โหโด่งดังมากๆเลยเป็นผลงานการแสดงที่ ดีมากๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็สร้างรายได้จนเป็นที่มานะครับที่บอกว่า พระเอกร้อยล้าน ขออภัยครับพระเอกร้อยล้านนะครับ อืม คือรายได้ตอนนั้นเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านเลยคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นละครนะครับของคุณเมฆวินัยเนี่ยดินก็จะนึกถึงละครเรื่องอาติตานะ ตอนนี้ อ่ะคุณผู้ชมก็มา พิมพ์นะครับได้นะเกี่ยวกับผลงานของคุณเมฆวินัยตอนนี้คนดูทาง Facebook นะครับ หนึ่งหมื่น กว่าคนคุณผู้ชมก็ร่วม พิมพ์ข้อความนะครับแสดงความรำลึกถึงคุณเมฆนะครับร่วมแสดงความเสียใจได้และเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ติดตามกันต่อนะครับคุณ กำธรแหละครับบอกว่าชอบเรื่องไกรทองนะครับจริงๆแล้วคุณเมฆก็จะมีผลงานเยอะมากๆนะครับทั้งภาพยนตร์ ละครเพลงนะครับมิวสิกวิดีโอโฆษณาเยอะจริงๆครับเป็นผลงานที่เชื่อว่าอยู่ในความทรงจำของทุกๆคนนะครับเนี่ยหลายคนบอกว่าชอบเรื่องนางนาคนะติดตามคุณวินัยมาจากนางนาคนะครับโอ้เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังมากๆเป็นผลงานสร้างชื่อแล้วก็ติดตามกันมาโอ้ ยาวนานมากนะครับคุณผู้ชม ทาง YouTube เนี่ยผู้ติดมีผู้ชมอยู่ หกพัน กว่าคนนะครับตอนนี้ Facebook อีกหมื่นกว่าคนนะครับ TikTok อีกก็ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่คุณผู้ชมก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ คุณผู้ชมที่ อ่านางนาคนางนาคนะครับนางนาคนี่เป็นภาพยนตร์ที่สร้างรายได้ที่ทำให้วงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยกลับมาแบบโอ้คึกคักอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ คือคุณเมฆวินัยเนี่ยได้รับฉายาพระเอกร้อยล้านเนี่ยนะครับจากเรื่องนี้เลยนะ ร้อยเจ็ดสิบล้านได้คุณผู้ชม สำหรับคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เรารายงานกันถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นชื่อว่าหัสนัยไกรบุตรนั่นเป็นชื่อใหม่ของคุณเมฆวินัยที่มีการเปลี่ยนมานะครับคุณเมฆเนี่ยเกิดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับภูมิลำเนาเดิมเนี่ยเป็นคนจังหวัดกระบี่นะเราก็ติดตามนะครับให้กำลังใจทางครอบครัวไกรบุตรกันมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่คุณเมฆเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับอาการป่วยเรื้อรังจากโรคตุ่มน้ำพองมานานนะห้าปีเต็มๆครับคุณผู้ชมที่ทุกคนส่งกำลังใจให้ เดี๋ยวเราก็จะติดตามกันไปต่อที่วัดนะครับ ไปดูที่นั่นแล้วก็ทางคุณเอ๋อรชัญญาภรรยาของคุณเมฆวินัยเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่นั่นด้วย นะครับเป็นเป็นความประสงค์ที่มีการแจ้งมานะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ติดตามทาง Facebook YouTube TikTok โหนกระแสเอาไว้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวนี้ขึ้นช่องทาง ขึ้นช่องทางให้ อ่ะคุณผู้ชมดูเนี่ยนะครับ Facebook YouTube TikTok โหนกระแสเราติดตามครับแล้ววันนี้เราก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวไกรบุตรจริงๆแล้วก็เชื่อว่าทุกคนวันนี้นะครับหลั่งไหลส่งข้อความกันมานะครับที่คอมเมนต์กันอยู่เนี่ยทั้งทุกๆช่องทางของโหนกระแสนะครับที่เราติดตามกัน ให้คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับได้ทราบกำหนดการอีกสักนิดหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปไปร่วมพิธีได้นะครับ วันนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ วันนี้ตอนสี่โมงเย็นนะครับจะมีพิธีรดน้ำศพ แล้วก็หกโมงเย็นจะมีพิธีสวดอภิธรรมนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีพิธีสวดอภิธรรม ในเวลาหกโมงเย็นนะครับ ส่วนวันจันทร์ครับจะมีพิธีฌาปนกิจคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นนะครับอ่าแต่ว่าในกำหนดการคุณผู้ชมจะเห็นชื่อนะครับของคุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยเป็นนายหัสนัยไกรบุตรนี่เป็นชื่อใหม่ของคุณเมฆนะครับคุณผู้ชม เมื่อสักครู่ที่เราติดตามก็คือมีการนำร่างของคุณเมฆเนี่ยไปออกไปจากโรงพยาบาล ซี จี เอส สายไหมนะครับแล้วก็จะไปที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไปแล้วอย่างที่เราติดตามกันแล้วก็มีการอนุญาตจากทางคุณเออรชัญญานะครับที่ให้ทีมข่าวทุกช่องได้มาถ่ายทำแล้วก็เป็นบรรยากาศอย่างที่ติดตามมีการจัดระเบียบนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะวันนี้เรียนรายงานสดจากที่นี่นะครับที่โรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดนะครับไปติดตามบรรยากาศที่นั่นคุณผู้ชมร่วมติดตามได้นะครับถ้าถ้าไม่อยากพลาดนะครับบรรยากาศสดๆก็ติดตามกับดินแล้วก็ทีมข่าวโหนกระแสได้ทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้น Live อีกทีหนึ่งนะครับที่วัด แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาติดตามการรายงานสดกันวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ สุดท้ายก็แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับครอบครัวไกรบุตรจริงๆครับสวัสดีครับ